ประเทศไทยกำลังตกอันดับเมืองน่าท่องเที่ยวในเอเชียของชาวจีน ประเทศไทยเป็นหนึ่งในจุดหมายยอดนิยมของนักท่องเที่ยวชาวจีน แต่กลับลดลงอย่างมากในไตรมาสที่ สาม ของปีนี้ เนื่องจากความกังวลในเรื่องของความปลอดภัยที่เพิ่มมากขึ้น ลงมาอยู่ที่อันดับ หก ตามข้อมูลของบริษัทการตลาด China Trading Desk ความกังวลหลักของนักท่องเที่ยวจีนต่อประเทศไทยคือเรื่องของความปลอดภัยและสแกมเมอร์ ที่เห็นจากภาพยนตร์จีนชื่อดังสองเรื่อง Lost in the Stars และเรื่อง No More Bets ซึ่งต่างก็เป็นเรื่องที่ถูกแต่งขึ้นและไม่ได้ถ่ายทำในประเทศไทย แต่ชาวจีนบางรายมองว่าเนื้อเรื่องใกล้เคียงกับเหตุการณ์จริงที่เกิดขึ้นในไทย นอกจากนี้ ยู เอ็น ยังประเมินว่าการหลอกลวงคนให้เข้าไปทำงานเกี่ยวกับแก๊งสแกมเมอร์ ซึ่งส่วนใหญ่อยู่ที่บริเวณพรมแดนนอกประเทศไทย ทั้งในกัมพูชา ลาว เมียนมา และในเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษ เนื่องจากมีการบังคับใช้กฎหมายในพื้นที่เหล่านี้น้อย เพื่อดึงดูดการลงทุน จึงมีทั้งปัญหาสแกมเมอร์ การค้ายาเสพติด ค้าสัตว์ป่า และค้ามนุษย์ แม้รัฐบาลมีการประกาศให้วีซ่าฟรีประเทศจีน แต่ความต้องการเดินทางมาท่องเที่ยวของชาวจีนยังไม่ได้สูงมาก อาจเพราะปัญหาด้านเศรษฐกิจร่วมด้วย อีกทั้งสำนักงานการบินพลเรือนแห่งประเทศไทยชี้แจงว่า สายการบินจีนแจ้งยกเลิกสล็อตเที่ยวบิน หรือคืนสล็อตบินที่เดินทางมายังประเทศไทย ในช่วงเดือนธันวาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ไปจนถึงมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ทำให้เที่ยวบินหายไปถึง สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เนื่องจากมีจำนวนนักท่องเที่ยวไม่มากพอ หลังจากนี้การท่องเที่ยวจะเป็นยังไง รัฐบาลยังหวังพึ่งนักท่องเที่ยวชาวจีนได้อยู่หรือไม่ หรือควรจะต้องหันไปบุกตลาดด้านอื่นๆแทนนะคะ เราต้องติดตามกันต่อไปค่ะ